สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันวันที่ 2 แล้วนะคะกับที่นี่เลย Mercure นะคะ เกาะช้าง Hideaway นะคะ และตอนนี้นะคะโบโบอยู่ในห้องของโบโบเองนี่ <laughs> เป็นห้องแบบ pool villa ค่ะ จะมีสระน้ำในตัวนะคะ ซึ่งนี่เลยสบายมากๆแบบโอ้นะคะ มาว่ายน้ำแบบส่วนตัว private สุดๆนะคะ แล้วก็ข้างๆนี้เนี่ยจะเป็นอ่างจากุชี่นะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะใช้งานไม่ได้เนื่องจากว่า ใบไม้อยู่เต็มมากนะคะ หลังจากที่เมื่อคืนเราแช่กันไปแล้วไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้บรรยากาศแบบน่าเล่นมากเลยมีใครอยากว่ายน้ำกับโบโบไหมคะ นะคะเห็นแบบนี้แล้วอิจฉาใช่ไหมล่ะ นะคะใครอยากเจอบรรยากาศสวยๆสบายๆแบบนี้นะคะอยากจะแบบโอ้โห swimming นะคะ ก็นะคะมาเจอกันได้นะคะที่เกาะช้างนั่นเองค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เดี๋ยวโบโบขอไปว่ายน้ำก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบายค่ะ